Only only you ฉันรู้แล้วว่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ Only only you
ผู้ชายอย่างเงี้ยเป็นสไตล์ไหนสำหรับเรา
เอาสเปคไหมเหรอ ก็น่ารักดี
หน้าตาหรือนิสัยจ้าหน้าตาหรือนิสัย
ได้ทั้งสองนะ
อัน
ไม่ใช่คือพอสเป็นคนน่ารัก ไม่มีค่ะ แต่อย่างที่มินบอกค่ะว่าถ้ามินพร้อมในเรื่องต่างๆเช่นเรียนให้มันแบบให้มันรอดสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันคงพร้อมมากกว่านี้เร็วๆนี้นะคะ ก็คิดว่า ตรงนั้นก็น่าจะมีลุ้นนะ
หรือแค่อ่อนไหวไม่ใช่จะมี ใครเพราะใกล้กัน แต่เธอรู้ไหมตั้งแต่ฉันได้พบเธอ เพียงเธอ ไม่ถึงกับทุกวัน เหมือนได้เจอกับคนพิเศษแสนสำคัญเป็นคนที่ฉันจะยอมให้ใจ ไม่ใช่แค่ใครสัก
คู่แข่งอะไรฮะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ก่อนพอจะตอบนะบอกได้เลยว่าไม่มีอะไร100% 1000%เลยค่ะเพราะว่าอันนี้
เขาบอกว่าเขาปลื้มคุณ
ไม่ได้บอก
เอาเหรอ
ไม่ได้บอกเลยค่ะไม่มีการพูดอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ ประเด็นนี้อยากให้แบบ
อยากให้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เบื่อไม่เบื่อมินว่ามันสนุกดีค่ะ อะไรนะคะ
ขึ้นไหม
อันนี้
อยากให้รู้ นะถ้าหากฉันไม่พบเธอ ใจ คง ไม่คิดจะคบใคร ฉันพอใจอยู่แล้วทุกอย่างไม่เดียวดายจนมาวันนี้มาเจอกับเธอ ไม่ใช่แค่ใครสักคน
ไม่จริงค่ะ อันนี้ปฏิเสธ100%เลยค่ะ ใช่ก็เป็นน้องๆในสังกัดค่ะ ใช่ไม่ได้แบบมี
แล้วอย่างนี้มีหนุ่มๆมาจีบมีนบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้เหรอคะไม่มีหรอกค่ะ ใช่เรียนแล้วก็ทำงาน สวยขนาดนี้เลยนะ
บอกเธอแบบนั้นให้มั่นใจ ว่าฉันทำอะไร ฉันคิดก่อน เธอบอกเธอว่ารั
งั้นต่อไปละกันเนาะ
ให้เธอเชื่อใจ
เพื่อความบันเทิง เราเปิดใจไหม
ฉันหมายความอย่างนั้น
ก็มินเหมือนเดิมค่ะ มินก็ยังยืนยันคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ
ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใคร
อุ้ยไม่นับเป็นนาทีแล้วค่ะ
ก็ได้
<laughs> นับเป็นคำๆดีกว่า
คำต่อคำเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้คุยเยอะค่ะคือ
มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ไม่
ที่ตรงหัวใจ คือเธอ ไม่ใช่แค่ใครก็ได้
ย่อท้อทำไมได้ยินแบบ
ย่อท้อทำไมล่ะโอ้โหไม่มีอะไรแหม
ทำไมต้องย่อท้ออ่ะ
ทำไมต้องย่อท้อเลย
คือเธอ ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใครสักคน ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ตรงหัวใจ คือเธอ